สวัสดีครับ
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 วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีตำปูม้านะครับตำเป็นถาดเลย
ปูม้า ใช่
ปูม้าวันนี้ของเราก็มีไข่นะคุณผู้ชม มันๆสองสามตัว
แล้วก็ฝนก็ตกด้วย
วันนี้ก็กินกลางฝนเลยครับคุณผู้ชมนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ
กลัวอยู่อย่างเดียวอะกลัวฟ้ามันบั้งลงมา <laughs> มา
ไม่มีหรอกฟ้า
อื้อหือ
อันนี้ลืมเอานี่ออกแล้วเนี่ย
ไหนพี่เกม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวนั้นมีไข่เยอะไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ลืมเอาอันนี้ออก
โอ้ผมกินยากอ่ะ <laughs> อยู่ตรงกลางอ่ะ
อืม
อยู่ตรงกลางระหว่างใจ
ว้ายโอ้ยใจไข่เนาะ
นี่ครับผม มาครับผมปูม้า
ตำปูม้า
ใจ ใจ
สดๆครับคุณผู้ชมมาครับผมนี่ดูไข่
อุ้ย เนื้อเยอะมากเลย
ไข่ย้อยอ่ะ
อือหือดูด
อะ
นนไข่ย้อย
นี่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 
ดูดดูดเอาก็แบบเต็มปาก
อู้
มาครับคุณผู้ชม
ส้มตำแซ่บมาก
อือหือ อืม
ปูม้ามันหวาน
ใช่ แหมให้มันตำเป็นยำผมเละทุกคลิปเลย
ธรรมดาอยู่กลาง
หน้าตรงกลางต้องเอาผ้ามา
มันกินยาก
เนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ดูเนื้อปูสดมากครับ นี่ น้ำอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
ด้านหน้าต้องเราจะจุ่มด้านหน้าแต่นนหมดสิทธิ์การจุ่ม
อะไรครับ
จุ่มได้ไหม
แขนยาว
อืมยาวแต่แขนอะ
หืม อืมยาวทุกส่วนเลย
อืมแต่ว่าแต่แต่ว่าเขานะพี่เกมช่วงนี้เขากำลัง in love อยู่
อืม
อะไร
<laughs> เขามีเขามีผู้สาวเหรอ
ใช่
สาวกระโปรงเหี่ยน
ผู้สาวเอนดี้กับผู้บ่าว
อืม
พูดบ่บาพี่
บ่าวผีบ้า
<laughs> ผู้บ่าวบีบ้า จานนนท์นะครับผม
จานนนท์กับจานเกม
แม่เราต้องไปปราบหมู่บ้านอื่นบ้างแล้วผมว่า
มากินกันก่อนครับคุณผู้ชมฝนตกบรรยากาศอย่างนี้ก็ต้องนอนเนาะคุณผู้ชมเนาะ
อืม
ใช่มันเย็น
ใช่ อือหือตรงขายังมีเนื้ออยู่เลยพี่เกม
อย่างนี้เก็บไว้นะ พี่ไม่ได้ทุบกล้ามไว้ มันจะกินยากหน่อย
อืม
กินแต่เนื้อนะคุณผู้ชม
ผมครบอ่ะ
เนื้อปูสดๆบรรยากาศเย็นๆแต่กินข้าวกินส้มตำ
อืมหวาน
<laughs> บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้เรากินอะไรนะ
ก็กินนี่แหละของแซ่บๆใช่
เหรอ
มันตัดกันไง
บรรยากาศบรรยากาศเย็นๆต้องกินน้ำแข็งใสสิพี่เกม
โอ้โห ไม่แบบต้องอากาศร้อนๆเราถึงจะกินอะไรให้มันเย็นๆ แต่อากาศที่แบบอย่างเงี้ยต้องกินของเผ็ด
อืมนี่ โอ้น้ำตำแบบ
ๆเนื้อมันเยอะมากเลย
นี่นี่ผักนี่อร่อยกรอบมาก
สลัดอ่ะ
ใช่ เนี่ยเนี่ยกรอบครับคุณผู้ชม
อืมพี่เกมน่าจะเอาช้อนมาแล้วลืม
ตอน
เอานี่ไงช้อน
จุ่มเข้าไป
กินแบบกลวง อืม
อือหือ
ปูม้ามันตัวใหญ่ ปูม้าตัวเล็กไม่มีเอาตัวใหญ่มามันก็จะ เนื้อมันเยอะ
หมดช้านิดนึง หมดช้าหรือหมดเร็ว
หมดช้ามันได้เก่งอะ
อือหือ
อื้อหือหวานมาก ไข่มันมัน
หน้ามันเด็ดมาก
นี่ไปกั้นมาเหมือนกับไอ้
การแต่คืนนี้ฝนตกขนาดนัก
ฝนตกอะบอ
การต
ออก อืม
การตลาดท่าน
อืมออกเต็มอะคุณผู้ชม
การเอาโกโอกง
อืม หวานเจี๊ยบ
ผมต้องดูดแบบทุกอนูเลยอะแบบอร่อยจริง
หวาน
เออเอาผักนี่ตัก ตักน้ำอ่ะเนี่ยผักเนี่ย
ใช่
หยุดก่อนครับฝน
สักครู่เดียว
ย้อยบนหัวเราแล้ว
กลัวจะโดนน้ำตำแล้วก็เด็นเข้าตาดิพี่เกม
อืม
เอาปูตัวเมียมาสามตัวตัวผู้มาสี่ตัว
อื้อหือ
เจอตัวเมียไข่สองตัวครับคุณผู้ชม
ผมเจอตัวเดียวอยู่เลย
มีไข่
อ้าวพี่เกมไม่ได้แกะอันนี้มันออกอะ
ไม่ได้แกะลืม แกะเองเลย
อุ้ยอะไรอะ
ไข่ไง
โอ้ ยเจ้าของดี อืม
อืมขอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก มันกินได้ใช่ไหมพี่เกมมันกินไม่ได้ไอ้ตัวนี้
กินได้แต่ว่าไม่กินไง
แต่ปูนานี่ผมไม่แกะนะผมกินเลย
อะไร
ไอเนี้ยไอเนี้ยที่มันเหมือนปอดอะ
อืม
ที่หายใจเขาหรือเปล่า
โอ้ยไข่ อืมดูอะ ดูไข่
คำเดียวเลยเหรอ
คำเดียวกันล่ะ
อืม
อย่าไปเหลือไม่หลายคำจะหรอ
โอ้โห
อืม
อือหือ
อืม อืม
ทุนยัน
เหมือนปูไข่ดองอ่ะ
ทุนยันมันก็เต็ด
อืมมาเปล่าเลย
หอมมากอะ ปูอะพี่เอ็ม
อืม ผัก
ผมกำลังได้กินอันเดียวเลย
นี่ไง
อันนั้นอะ
ฟังพี่
อร่อยดีนะอันนี้กรอบมากเลย
กรอบเอาไว้อันนี้ตักน้ำจิ้ม
อืม
ตักน้ำจิ้มมาตักน้ำต้มตำ
กรอบมาก
ตักน้ำจิ้ม
ตักน้ำจิ้มเฉยเลย นี่ฝั่งพี่เยอะ
ท่านแน่แต่ยัดเยียดให้กินผัก ไม่เกมก็กินปู
แน่นอนที่ฉลาดอะคนฉลาดต้องย่อมเป็นอย่างนี้แหละ
ดีเยี่ยม
กินผักไปนี่กินปูเอง <laughs>
อื้อหือ
เนี่ยเวลาผมไปโรงเรียนมันไม่เป็นอย่างนี้นะอากาศ
จิ้มน้ำเยอะ
มันคนละ feel กันเลย
คนบาปไง
เหมือนนั่งอยู่ในเตาอบอะไปโรงเรียนอะ
ร้อนรุ่มกุ้มใจ
ไม่บาปหรอก มันดี
อือหือ
อืม
ปลาร้าแบบนัวๆครับทุกคน เข้มข้นมากเลยนะครับ นี่
ไปเป็นมาสเตอร์เชฟอ่ะ
อ๋อปูก็ไม่ปูนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มด
อืม
เต็มเลย
อืม อืม
กินให้หมดเลยนนท์
อืม
กินแบบทั้งทั้ง
อืม กัดมาทั้งตัวเลย
เออใช่
เนื้อมันเยอะเล็มเอามันช้า
อืม ผมชอบมากพี่เกมสลัดจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มเหมือนกัน
น้ำน้ำตำครับ
แพงน้ำตำ
เนื้อหวานจริงๆปู วันนี้ปูสดมาก
การมาใหม่ๆเนาะ
จับมาใหม่ๆครับผม
โอ้ยผมจะผมจะทำเมี่ยง ดูดูดู บีบมันลงไป หืม โอ้
ไหนดูดิ
ยายา โอ้ยเมียงเมียง
ถ้าเป็นผมเมื่อกี้นะพี่เกมผมมับเข้าปากเลย
มือเร็ว
อืม อืม อืม
หืม
หยุดแล้วเย่ๆฝนหยุดแล้ว
แต่มันก็ไม่ได้ตกหนักนะ
ไปปล่อย
แต่มัน มาเรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชม
ตกมาเรื่อยๆ
อ่า
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยหาใครกัน
กระดองไม่มีไข่
อันนี้อะไรอ่ะมันเหรอพี่เกม
มัน อ้าวสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม
อ่ะหมดแล้วเหรอ
สุดหมดแล้ว อันนั้น
นี่ไงใครอ่ะ
อันนั้นกระดองมันนะไข่ก็มีบางตัวก็มี
เก็บไว้
ไหนเก็บมาไหน
อือหือ
หมดแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้เหลือแต่กระดองแล้ว
กระดองก็อร่อยครับ
<laughs> ได้ตัวสุดท้ายพอดีเลย
<laughs> ย่อยมาตอก
กัดไอ้กัดกล้ามนะอ่ะไม่
น้ำจิ้มย่อยมาตอกเลย
กัดกล้ามนั่น กล้ามเหลือเยอะ
มันเป็นอ่องร่องพอดีแหละ
อืม
อันนี้เนื้อเน้นๆมาครับคุณผู้ชม
พี่ขายให้ผม
อืม
โอ้โห
เนื้อเน้นๆว้าว
หืม
อืม
เหมือนมันจะไม่ใช่ตัวสุดท้ายนั่นแหละพี่เกม
อ
อืมื
ม
<laughs>
ไม่แอบตรงนี้
เอาไหมแบ่งครึ่งกัน
อ่า แบบกินกล้ามเอง
ฟันเขาดี
ชอบกินกล้าม
เขาจะกัดเขาจะกัดกล้าม
วันใดวันหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ใช้ฟัน
เพราะว่าหายไปซี่หนึ่งแล้ว
<laughs> หัก เอาอะไรอ่ะ ก็มันหักหลายซี่ไง
หักเอ้ยหักไปแล้วหนึ่งซี่ครับผมหล่อไปแล้ว
ก็ยังหล่ออยู่เหมือนเดิม
อืมน้ำตำแบบ
เนี่ยเด็ดมากคุณผู้ชม เมื่อกี้แบบ
<laughs>
ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆนะครับไม่อยากจะได้ยินเลยนะฮะ
เออ
เสียงนกเสียงกา
โห
อืม
คือมั่นใจมากอะ
อืม
คนเรามันต้องมีความแบบ
ว่ามันอร่อยอะพี่เกมนะพี่เกม
อ๋อ
อร่อยมากครับผมผมมั่นใจว่าน้ำ
เฮ้ย
<laughs> ผมมั่นใจว่ามั่นใจว่าน้ำส้มตำผมอร่อยมากครับผม
โอ้โหอร่อยอร่อย ตัดบทได้ดีเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ
กระแทกนิดนึง
หวาน
กินกันยาก มีเปียก
ถอดเหล็กออกซับพี่เกม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมงจะเข้าหู
ผมชอบกระดองพี่เกม นี่
มันไม่มีไข่กระดอง
ไม่แต่มันมันอร่อยมากนะถ้ากินกับน้ำตำอ่ะ
น้ำตำวันนี้แบบเข้มข้นที่สุด
นี่ครับผม เห็นไหม
น้ำปลาร้านัวมากเลย
ดู
มิกชอบกระดองแล้วครับ
อืม
อุ้ย ดูนี่ดูนี่ โอ้
อืม
กล้ามเหรอ
มันบีบได้เลยเนี่ย
อืม มันมีอะไรไม่รู้เมื่อกี้พี่เกมเต็มปากเลย
ตาย
ตามเหงือก
ตายเหรอ
ตามเหงือกผมอะ
อ้าว
อืม <laughs> กล้ามยังหวานอะ
กันไก่บ่ได้เอามาบ่ กันไก่ตัดง่ายกว่า ทุบเลยบ่
ใช่
ได้
เอาสากโคกทุบบ่
<laughs> สักหน่อย
สากไงฮะเนาะ
อืม
<laughs> เอาแล้วหนึ่งลาย
เอาแล้วหนึ่งลายเข้าตา
อือหือ
<laughs>
น้ำมันลงมาเมื่อกี้ไม่เห็นนะ
อ๋อ อืม ผักอร่อย
อื้อหือกินก็ยาก
วันนี้ก็เลยชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินตำปูม้าด้วยกันนะครับบรรยากาศฝนตกฝนตกแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่กล้ามแล้วตอนนี้
กล้ามมันก็กินง่ายนะบีบเอาเลยผมไม่ต้องกัดเลย
อือหือ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เนื้อปูม้านะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่กระดองครับคุณผู้ชมแล้วก็น้ำตำนะฮะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทุบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กินกันต่อนะครับ
เอาเลย
ตอนนี้กินยากแล้วเราก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็แซ่บๆด้วยกันครับตำปูม้านะฮะบรรยากาศฝนตกฝนตกแบบนี้นะครับ
บีบไป
ก็ วันวันหยุดพักผ่อนด้วยเนาะ
ใช่
พักผ่อนให้มีความสุขแล้วไปสู้งานกันต่อนะครับ
ครับ
วันนี้ผมกับน้องๆลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ